อย่างการเพิ่มทุนครั้งแรกวันที่สิบห้า
อือฮึ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ฝ่ายผู้ถือหุ้นไทยในบริษัทกุหลาบแก้วนะคะ คือคุณพงษ์สารสินกับคุณสุภเดชภูลพิพัฒน์เขามีการเพิ่มทุน เพราะฉะนั้นแปลว่าเขาต้องจ่ายเงิน
ครับ
ปรากฏว่าสองคนนี้เนี่ยจ่ายเงินรวมกันแค่ ห้าหมื่น บาทเองอะ
ครับ
เพิ่มทุนนะคะ แต่จ่ายเงินแค่ ห้าหมื่นบาท
แล้วเหลืออีกแปดสิบกว่าล้านล่ะ
แปดสิบ กว่าล้านเนี่ยปรากฏว่าหุ้นส่วนต่างด้าวเป็นคนออกให้
อือฮึ
มันฟังดูแปลกๆนะคะ
ครับ
แล้วจากการตรวจสอบของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็พบอีกว่าแล้ว แปดสิบ กว่าล้านบาทเนี่ยมาจากไหน
อือฮึ
อ่าหุ้นส่วนต่างด้าวใช่ออกเงินให้ใจดีอะไรก็ว่าไปนะแล้วเงินเงินของใคร
อือฮึ ครับ อือฮึ
สืบสวนไปปรากฏว่ามาจากบัญชี Fullerton Private Limited ซึ่งเป็นกองทุนพิเศษของเทมาเส็กค่ะ
อ้าวไป ลากเส้นไปเจอเทมาเส็กจนได้
ไปเจอเทมาเส็กจนได้
ครับ
แบบนี้เอ๊ะเงินมันมาจากไหนแน่
นี่คือผลการสอบสวนของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการกล่าวหาของใครหรือใครคิดขึ้นมาเองนี่เป็นผลการสอบสวนที่ โยงใหญ่ย้อนกลับไปเจอเส้นทางของเงินเส้นทางของเงินจะเป็นตัวตัดสินเลยครับว่าเจตนาของคุณเป็นอย่างไรนะครับพอมีการเพิ่มทุนครั้งที่สองใช่ไหมมีหลังจากครั้งแรกแล้วนี่นะครับครั้งที่สองคือเดือนมีนาปีนี้เองครับนักธุรกิจไทยที่อยู่ในมาเลเซียคุณสุรินทร์อุปพัฒกุลครับ คุณสุรินทร์นี่เป็นนักธุรกิจอยู่ที่มาเลเซียแต่ว่ามีสัญชาติไทย ซึ่งมีหุ้นอยู่ในมือมากที่สุดนะครับปรากฏว่าคุณสุรินทร์นั้นเข้ามาถือแทนแล้วล่ะ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
พอมาถือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แปลว่าเพิ่มทุนก็ต้องจ่ายเงิน
ใช่ครับ
จะต้องจ่ายเงินเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แล้วเงินมาจากไหน
อืม
เงินที่จะต้องมาซื้อมันเยอะ เกินกว่าที่กำลังบุคคลธรรมดา จะมีกำลังทำได้
กระทรวงพาณิชย์เองเขาก็ฟันธงแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เขาไปตรวจเรื่องของดาโตสุรินทร์ ว่า คุณสุรินทร์เนี่ยเอาเงินที่ไหนมาลงทุน สองพันเจ็ดร้อย ล้าน ก็ปรากฏว่าไม่ได้มาจากบัญชี เงินฝากของดาโตสุรินทร์ ก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ปรากฏว่าเป็นบัญชีเงินฝากจากบริษัท ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ Ample Rich ที่อยู่ใกล้ๆกันเลย คือเป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ที่หมู่เกาะ British Virgin มันจะโผล่มาเรื่อยๆครับไอ้หมู่เกาะเนี่ยหมู่เกาะฟองกันแดงเนี่ยแล้วก็ กระทรวงพาณิชย์ก็ไปตรวจพบเจออีกว่าดาโตสุรินทร์เนี่ยใช้เงินจากบริษัทนี้ แต่บริษัทนี้เนี่ยมีบัญชีอยู่ที่สิงคโปร์ ธนาคารเครดิตสวิสอะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ชัด แล้วก็ มีการสั่ง ให้บริษัทเนี่ย ชื่อบริษัท Fairmont Investment มี คำสั่ง ว่าให้จ่ายเงินในนาม ดาโตสุรินทร์ดาโตสุรินทร์ไม่ได้เป็นคนสั่งอีก มี คนสั่ง ให้จ่ายในนามดาโต๊ะเข้าบัญชีดาโต๊ะตอนเช้าตอนเย็นดาโต๊ะก็จ่ายให้บริษัทกุหลาบแก้ว วันเดียวกัน
ช่างบังเอิญกระไรอย่างนี้นะครับที่ Ample Rich เนี่ย ก็ไปอยู่ถนนสายเดียวกันกับ Fairmont Ample Rich ถ้าจำได้เนี่ยเป็นชื่อบริษัทที่คุณทักษิณเนี่ยไปจดทะเบียนไว้ที่ British Virgin Island อ้างว่าไปพักหุ้นเอาไว้เพื่อจะนำไปจดทะเบียนใน NASDAQ ที่นิวยอร์กนะครับแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปก็เลยไม่ได้ทำ Ample Rich นี่แหละครับคือบริษัทที่ถือหุ้น และก็คุณทักษิณขายให้ลูกชายและลูกสาวในเวลาต่อมา ถ้า Ample Rich กับ Fairmont อยู่ถนนสายเดียวกันที่ British Virgin Island เนี่ยแปลว่าคนขายกับคนซื้อหุ้น ที่อื้อฉาวนี้อยู่ถนนสายเดียวกันนะครับ แปลก มากๆถ้าหากลงไปลึกไปถึงที่เกิดเหตุแล้วก็นี่คือคำถามที่เกิดขึ้นปิ้งขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งครับ
ทีนี้ใครเป็นคนที่สั่งให้แฟร์มอนต์เนี่ยโอนเงินให้คุณสุรินทร์นะคะเป็นคำสั่งของบริษัทที่ชื่อว่า
ครับ
Greenland
อือฮึ
น่าเสียดายว่าข้อมูลเนี่ยไปสิ้นสุดแค่ตรงนี้
ครับ
Greenland เป็นของใคร หรือว่า Greenland เนี่ยเอาเงินมาจากใครอีกต่อหนึ่งเขาเขาหยุด
อือฮึ
อยู่แค่นี้เอาเป็นว่าเงินเนี่ยมันมาจากบริษัทต่างด้าว
ครับ
เพราะว่าจดทะเบียนที่ British Virgin
คุณเผยดูชื่อพวกนี้ดีเป็นชื่อต้นไม้หมดเลย กรีนแลนด์ก็ก็ดินแดนสีเขียวเห็นปะ แอสเพนก็ชื่อต้นไม้ โอ๊กก็ชื่อต้นไม้ เอมก็ชื่อต้นไม้ อิงก็ชื่อต้นไม้ต้นอิงกา คุณอ้อเองก็ชื่อต้นไม้ ซีด้าก็ชื่อต้นไม้แอสเพนก็ชื่อต้นไม้ มันมีแต่ชื่อต้นไม้ทั้งนั้นเลยคนกลุ่มนี้นี่ รักต้นไม้มาก นั้นทุกอย่างนี่จะเป็นชื่อต้นไม้หมด
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งเพราะว่า อาจารย์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็บอกว่ามันผิดหลายประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องละเว้นปฏิบัติหน้าที่ และก็ผิดทั้งกฎหมายต่างด้าวทั้งผิดรัฐธรรมนูญด้วยเนี่ย ฉะนั้นก็จะต้องเอา สัมปทาน ดาวเทียมมือถือโทรทัศน์เนี่ยกลับมาให้คนไทยก็ฟ้องศาลปกครอง
โดยศาลเขาเห็นนะคะว่าผู้ฟ้องเนี่ยถือว่าเป็นประชาชน
ครับ
ที่ใช้บริการ แล้วก็อาจจะได้รับความเสียหายถ้าเกิดว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยไปตกอยู่ในมือของต่างด้าว
อือฮึ
ตอนผมฟ้องคดีเนี่ย นะฮะผมฟ้อง ในฐานที่ผมเป็นผู้ใช้บริการ ประการแรก ประการที่สอง ผมฟ้องในฐานที่ผมเป็นประชาชน แล้วรัฐตรวจพบว่าสัมปทานนั้นมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย รัฐมีหน้าที่ต้องยกเลิก แต่รัฐหาได้ทำเช่นนั้นไหม Temasek เนี่ยไม่ใช่บริษัทเอกชนนะฮะ นะมันคือบรรษัทรัฐวิสาหกิจของชาติ ดังนั้น commercial interest ของ Temasek จริงๆแล้วมันคือ public interest ของสิงคโปร์ สิ่งที่สิงคโปร์เขาทำอยู่ทุกวันนี้คือเขาทำเพื่อ public interest ของคนในชาติเขาเขาต้องการรักษาความอยู่ดีกินดีของคนในชาติเขา แต่วันนี้รัฐบาลไทยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องกลับมาดู นะว่า Public Interest ของประเทศประโยชน์สุขความมั่นคงของประเทศคืออะไร ดังนั้นนอกจากท่านสุรยุทธ์จะพูด ว่าเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมไม่ไปยอมตามประโยชน์ของสิงคโปร์แล้ว ผมคิดว่ารัฐบาลไทยหน่วยงานราชการไทยท่านมีอำนาจท่านลงมือได้เลย และผมคิดว่าถ้าท่านทำหน้าที่นี้อย่างสง่างาม สังคมจะปรบมือให้ท่าน
กลับมาครับเราจะไปดูว่าและผลจากกรณี Temasek กับชินคอปเนี่ย มีประเด็นการเมือง ทำให้คนไทยรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรและจะต่อนนี้ไปจะมีผลต่อการลงทุนของสิงคโปร์ในไทยและคนไทยจะมองการลงทุนสิงคโปร์ต่อไปอย่างไรหรือไม่ครับ